这次来看泰国的感受，然有跟爱情的什么啊？我其实一直非常想再来一次曼谷，因为去年跑男的时候只是只是节目行程比较赶，然后想来再感受一下，所以这次特地在曼谷会多留两天。呃、嗯，我觉得曼谷非常的火热，很热情，就像泰国的粉丝一样，谢谢大家。没没美男郎，路。 ครับผมว่าบรอบที่แล้วนะครับมาเมืองไทยนะครับผมใช้เวลาสั้นไปหน่อยแต่รอบนี้นะครับมีเวลามากขึ้นนะครับรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับอากาศที่เมืองไทยร้อนมากๆและบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับผมแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นให้เขากับการงานที่ของแบรนด์ของเฟือ่องของไ奇艺明星那说到这一次呢，他这个全球的大大人物，那有什么感想？跟้家分享一下。呃，很 也是作，带着作品来到曼谷，啊、呃，也算责任感也比较强吧，啊、呃，希望把中国的文化，中国的古装剧带给全世界的观众。 เขาบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เป็นไอชีแบรนด์วิสเดอร์นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่ารอบนี้นะครับไม่ได้มาธรรมดานะครับมาพร้อมกับผลงานด้วยนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบนะครับในฐานะเป็นวิสเดอร์ด้วยก็เลยมี3เรื่องนะครับสามรสชาตินะครับผมที่แตกต่างให้ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ย้อนยุคด้วยหวังว่าจะได้นําวัฒนธรรมของจีนนะครับมาฝากให้กับแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับผมได้ดูกันนะครับมาเมืองไทยครั้งนี้มีแผนจะไปไหนบ้างไหมเออ这一次来到泰国有什么计划吗想去哪里 ครับผมเราดีนะครับเราจะมีเวลา2วันนะครับใีเมืองไทยนะครับหลักๆก็คือเน้นกินนะครับเขาชอบอาหารไทยมากๆครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเขาจะไปหาของกินที่อร่อยๆนะครับผมที่เมืองไทยนะครับเพื่อจะได้ลองชิมนะครับอาหารไทยว่าอร่อยขนาดไหนครับก็อยาก็อยว่าอาหารอะไรุช่นอบครับก่างน้ครับผมอยารกอ่างีก่างมยงนีบมก่ีบ็อย่าน็น้บอี้ยาี้มก่ีบมอ่าีครับผม็อย่างนี้ครับผมก เขาคยางกุ๊งต้มยงกุ๊งกุ๊งอ่าแล้วก็芒มยอี่ริเอ่อยมากผมผมชอบชันอบชอบชบชอบวอยชมบชอบ่อบชอบชอบชอยชอบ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 ดมบชอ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 ชอบเอบชอบชอบชอยชอบชอบช่บชอบบอบชอชอบนอบชบชอบชอบอบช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 อชอบชอชอบชชอบชอบชวบอบชชอบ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 บอ้ชอบาอชอบอรบเลยบ ด่าปลาครับคุณไปรู้รู้ไหมว่าการแต่งไปรู้ในเมืองไทยคือโจ่มากแต่ชื่นแความทียไปรู้ในเมืองไทยเป็นท่นิยมมากท่านรู้ เขาบอกว่าพอรู้บ้างนะครับผมที่แบบแฟนๆชาวไทยชื่นชอบผลงานของเขาตัวเขาเองนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับผมพี่มีผลงานที่คนไทยชื่นชอบนะครับแล้วตัวเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อมีผลงานดีๆมาฝากให้แฟนชาวไทยอีกนะครับที่ไม่ได้ขายการตอนรับของแฟนกลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้การต้อนรับของแฟนกลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้างมาเจออะไรนะบรรยากาศการต้อนรับของแฟนกลับชาวไทยเป็นไงบ้างครับผมถ้าชุด这一次呢看到这么多泰国的粉丝，你有什么感想？哦，我很感动。 我觉得大家真的非常的热情，然后也很可爱，因为每个人叫我都是叫白乐，啊、对，就不太习惯。对,惯对就，就很可爱，因为去年我来的时候，他大家就是接机也很多人，我就感受到大家的热情。嗯。嗯。然后，所以以后如果有机会的话，我觉得还可以多多来泰国，跟泰国的粉丝们见面。啊、嗯。 เขาบอกว่ารอบนี้นะครับผมก็ได้เขาเรียกว่าซับซึ้งมากๆนะครับผมได้เห็นแฟนๆเยอะมากเลยนะครับที่มาให้กาลังใจเขานะครับผมตัวเขาเองนะครับก็ได้ยินแบบแฟนๆเรียกไปลู่อะไรเงี้ยที่แบบอาจจะเป็นสำเนียงไทยบ้างเนาะตัวเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับผมเขาบอกว่าคราวที่แล้วนะครับที่มาเมืองไทยก็เห็นว่าแฟนๆไปต้อนรับที่สนามบินเยอะมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าที่นี่คือแฟนๆน่ารักมากๆถ้ามีโอกาสนะครับคุณไปรู้เองก็อยากจะบินกลับมาบ่อยๆนะครับผมเพื่อมาแฟนๆมาแฟน่ 泰国阿内，你好、嗯。那最后想要问你一下，就是有什么想要在泰国的粉丝推荐给你？ บอกว่าฝากทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมใช้ชีวิตเต็มที่เลยนะครับตัวเขาเองนะครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมทำผลงานดีๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจเขาด้วยนะครับอยากผู้หลงประเทศไทยผู้หลงอชยู่หลใช่มใช่อยา่ให้ผู้หลงรู่หลประเทศไทยกที่่เป็นคนไทยใช่รู้นมเด็็จะน้พิษอชลมสช่างหน่อ่าก็ ครับผมขอบคุณที่เชื่อไว้ใจเขานะครับขอบคุณครบือไ้เยนะครับคขอบคุณรเี่อเีชือบบยดีย้อรับนะครับขอบคุณีเช้ขถ่ายรูป Welcome to Star Society